สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับไก่คิมมาแชร์นะคะทุกคน วันนี้ไก่กับคิมมีภารกิจนะคะ ที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ก็คือจังหวัดสระแก้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้ขอแวะปั๊มก่อนเติมน้ำมัน เติมน้ำมันรถแล้วก็เติมน้ำมันคนด้วยนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ เพราะว่าระยะทางจากชลบุรีไปสระแก้ว สามร้อยเนาะ
หนึ่ง
ประมาณสามร้อยกิโลนะคะ ไก่ออกจากที่นี่ประมาณเที่ยงสิบห้า สามร้อยกิโลไม่รู้ว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง น่าจะไม่เกินสามชั่วโมงนะคะ เพราะว่าคิมขับรถค่อนข้างที่จะเร็วอยู่เนาะ เดี๋ยวขอเติมน้ำมันแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม ทุกคนตอนนี้สภาพหน้าก็เหมือนคนเพิ่งตื่นนะคะ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะไม่แต่งหน้านะ แต่ถ้าเดินทางปกติ โดยที่ไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะคะ ไปถึงที่พักก็พักผ่อนเนาะ สดเกินไป อ่า เต็มถัง
พันเต็มหรือเปล่าไม่รู้
พันหนึ่ง <laughs> พันหนึ่งไม่น่าจะเต็ม เดี๋ยวเราจะเติมไว้พันหนึ่งเนาะ เอาเลย
โซฮอเก้าห้าพันหนึ่งครับ
เก้าห้าพันหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ทางเลยจ้า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน อืม ลงเม็ดปอแปะปอแปะปอแปะแล้วนะคะ ฟังเพลงชิวๆขับไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เราไม่ได้รีบเนาะจอดรถพักเครื่องแป๊บหนึ่งเนาะ อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อ่า เห็นไหม บ้านอยู่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนไก่เดินทางมาถึงที่นี่นะคะ ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะคะ ทุกคน เอาของก่อน เอาสัมภาระก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ถึงแล้ว เนาะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ พิธีจะเริ่มตอนช่วงเช้านะคะแปดโมงครึ่งจนถึงเก้าโมงนะคะทุกคนก็จะมีการผูกแขนผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ อวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้คู่บ่าวสาวจะสวยหล่อขนาดไหนนะคะทุกคนพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือ โต๊ะจีนนะคะที่เขา จ้างมาเนาะ กำลังเตรียมของนะคะทุกคน
ทุกคนคะตอนนี้กำลังตั้งขบวนขันหมากนะคะกำลังเดิน ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหนนะคะ ญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งเจ้าสาวนะคะก็จะพาไป เริ่มตั้งขันหมากก่อนเนาะ นะเดินกันมาเป็นขบวน เอ
ต้องเตรียมอะไรนะ ของฝากเรียกว่าเออ ของถ่ายของฝาก
เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราสองคนกำลังจะเดินทางกลับชลบุรีแล้วนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดี เมื่อยวะ ก็สนุกนะคะ ตอนนี้ออกจาก ที่บ้านงานก็สิบเอ็ดโมงพอดี แอนบอกละเฮ้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ เดี๋ยวต้องแวะหาอู่นะคะ เพราะว่า รถไม่ค่อยดี ยางรั่ว ทุกคนตอนนี้ไก่ถึงอู่แล้วนะคะ ปะยางรถก่อน เมื่อวาน วิ่งมาเจอตะปูซะอย่างนั้น เนี่ยค่ะ ล้อหน้าซะด้วย เดี๋ยวรอให้ช่างทำการปะก็แก้ไขก่อนนะคะ รอสักพักหนึ่งค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะ อ่าเอาถือไป เดินทางกันต่อเลยครับ ถึงห้องพักแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงที่พักอย่างปลอดภัย โอ้ยโอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ